โอ้ อันนี้มาดูงานแข่งรถเหล็กกันบ้างครับ
สวัสดีนะครับผม
โอ้ สวัสดีครับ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 โอ้มาเจอพี่สันละ
โอ้สายจก แม่มาถึงก็จะจกเลยนะ
โอ้
โอ้สุดยอดเลยไม่ได้เจอ เป็นเป็น
ตอนนี้ก็กำลังประกอบเครื่องครับ สามเพลา
โซ่สามเผาครับ
รถโซ่สามเพลา อ๋อเขาดูยังไงว่าสามเพลาอ่ะ
สองสาม
อ๋อ สามเพลาครับ
เดี๋ยวให้เสียเอก่อน
งานแข่งล้อเหล็กครับ
คนสี่สิบโลอ่ะป๋า ตอนแรกก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยว
โอ้
พี่สารพาหลง
ฮะ
เมื่อคืนพี่สารพาหลง
ลงไหน
มีเด็กด้วยเขาพาหลงไม่มีเด็ก
เว้อนี่นี่มีแผน <laughs> มีแผนมีแผน นี่ผมมานอนใกล้ๆเอง ใกล้จะถึง
เดินตอนแรกก็มาที่ถึงแล้วแหละเหลือเจ็ดโลมั้งหาที่นอนไม่ได้
อ๋อ
วนกันไปวนกันมา
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อะไรเลย ผมลูกน้องลุง ไม่รู้อะไรเลย
โอ้นี่ครับ
เสียงว่า
ฮะ
ไม่ได้
นี่ครับ กำลังเร่งประกอบครับผม
อย่าไปคืน สั่งไปคืนแล้วโดนเตือน
ใส่บ้านหย่อนหลุดอีก
คุณเอามาคืนไม่ได้นะคุณต้องเอาไปเลย
เป็นรถโซ่สามเพลาครับ
อันนี้ทีมงานอะไรครับ
ทีมงานช่างไก่
ช่างไก่
ใช่ไหมไม่รู้แล้วผมพูดไปซื่อดิ
กี่กี่คันครับช่างไก่เนี่ย สามคัน
มาร่วมแข่งขันกันในวันนี้นะครับก็ มาร่วมถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้นะครับ
ข้างนี้ยังไม่ได้สั่งเลย
เรามี
ใหญ่เท่าเดิมเลยไหม
นี่ช่วงนี้ช่วงประลอง เขาเรียกอะไรนะเกียร์โซ่อะไรนะเกียร์
เกียร์โฟอันนี้เกียร์โฟเหรอ
มีหลายรุ่นครับที่มาแข่งครับ
ลูกยังเล็ก อุ้ยลูกยังเล็กเหรอลูกยังเล็ก
อันนี้โซ่สามเพลาครับ อู้นู่นนู่นนู่นอันนี้เกียร์โฟใช่ไหมพี่ อันนั้นสามเพาหรือเปล่า หรือว่าเกียร์โฟก็ไม่รู้ครับ แหมมาดูแข่งทางล้อเหล็กกันบ้างครับ อันนี้เกียร์โฟ
ใช่แต่เป็นกำเดียว
อ๋อ
ยังไม่น่ายากนะครับ เอ่อทางสนาม เงินรางวัลพร้อมด้วยรถนะก็เข้าสู่ก็มีอยู่
ไปแล้วเกียร์โฟ
พร้อมด้วยรางวัลสามพันพร้อมด้วยรางวัลแล้วก็สองพันพร้อมด้วย
การซ้อมครับ
อยากดูอันนั้นไหน
อันไหนพี่
จิ้งจกมันยังไม่มาแจ็คเครื่องมอเตอร์ไซค์
มีด้วยเหรอ
เนี่ยตั้งใจจะมาดูที่รุ่นนี้ไง ใช้เครื่องวีโออ่ะ
อ๋อ อ่า มาไหม
เขาบอกมาแต่มาแน่ ไอ้นั่นทำไมมันตัวเล็กอ่ะ ไม่เกียร์โฟครับเกียร์โฟ เกียร์โฟแต่ว่าเป็นกำเดียว
กำเดียว
อู้
อ่าสะพานหน้าจะเป็นชุดใต้สะพานครับผม
อันนี้ซุ้มพี่ไก่ครับ ซุ้มถ่ายทำแก มาดูที่สตาร์ครับ
เอาไว้ต้องเป่า
ลนไฟก่อน
โอ้ไฟออกเลย
อันนี้เป็นสามเพาครับ โซ่สามเพา พี่อันนี้ไม่กี่แรงพี่
อันนี้มันจะมีร้อยห้ากับร้อยสี่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ
ถ้าได้แต่เครื่องถ้าเป็นร้อยม้า มันจะมี standard กับ open
อ๋อมันมี standard กับ open
ใช่ครับถ้าเป็น
อ๋อ
open ก็เป็นลูกร้อย
อ๋อ
standard ลูกก็ standard ลูกก็เจ็ด
อืม
เอ๊ะทำไมเขาเอาไอ้แก๊สตรงนี้ด้วย ถามพี่เอดูอ่ะ เอเจ ทำไมเขาเอาแก๊สใส่ด้วยอ่ะ เวลาสตาร์ทอ่ะ
มันต้องใส่ใส่
กระตุ้นเหรอกระตุ้นกระตุ้น
รอลื่นรอลื่นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าไม่มีแก๊สก็ไม่ติดเหรอ
ครับ
มันไม่ร้อนเนี่ยพี่ตุง
มันไม่ร้อน
อ๋อไม่ร้อน
ใช่ใช่ กูเอาลงอย่างนี้เลยนะ
อันนี้เลยครับต้องจับกี่คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้
โอ้โหล้ออย่างบางแล้วว่า ครึ่งพัน อันนี้เขาจะมีรางวัลให้นะครับ ถ้าแข่งชนะ
อันนี้เคยเป็นแชมป์มาไหมเนี่ย แชมป์เลยใช่ไหม
แชมป์ตลอดกาลเลยป๋าโอ้
โอ้แชมป์ตลอดกาลเลย
เหรอ
โห พูดแล้วเสีย เคยเป็นแชมป์มาเนี่ย
ฉันเคยเป็นแชมป์ ขอโทษครับขอโทษ อันนี้เป็นแชมป์ตลอดกาลนะ
พูดเสียหายเลยครับพูดเสียหายแล้วเคยเป็นแชมป์
ทีมงานช่างไก่ครับ อ๋อไหวแล้วไหวแล้ว ลองวิ่งนะครับ
ไปแล้ว แหมนี่รอบรถเรานะ พวกเหมือนทำเล่นเลยเว้ย
เหมือนทำเลย
ได้อ่ะ ได้อ่ะ ได้อ่ะ
อันนี้เขาทำ
ไหวแล้ว
ไก่
อ้าว ลองเครื่องลองเครื่อง นี่ครับจะทำการสตาร์ท อ้าวนี่ครับทำการสตาร์ทลำที่สามครับ ไปแล้วครับ เป็นการลองครับ ขนาดโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ